วันนี้ขอพาดูอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Mazda สอง High Connect นะคะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี Skyactiv นะคะ น้องเป็นเกียร์ออโต้ สวยนางฟ้าไหมทุกคนนะคะ คันนี้น้องเป็นรถสีขาวค่ะ ไฟหน้าได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ที่ทำให้ตาหวานๆเลยนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วย สวยกริบๆมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส อยู่ด้านล่าง ด้านหลังเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ เบาะพรมสลับผ้า layer สวยๆเลย โอเค let's go นะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะคะ อ่า Control Center ตรงนี้นะคะ ที่สามารถกดเป็นระบบนำทางเข็มทิศได้นะจ๊ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ ทุกคันเลยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Mazda สอง High Connect นะคะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี Skyactiv นะคะ น้องเป็นเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด จะบอกว่าคันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลนะคะ และใครที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนเพียง เจ็ดพันสองร้อยสอง บาท ได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ นี่ มาเชยชมโฉมกันนะคะ สวยเลยนะ สวยนางฟ้ามากๆ สวยนางฟ้าไหมทุกคนนะคะ คันนี้น้องเป็นรถสีขาว ได้กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้นะคะ ให้ดูว่าเป็น M ปีกนกนะคะ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ น้องจะเป็นสีขาวมุกๆเลยนะคะ ไฟหน้าได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ที่ทำให้ตาหวานๆเลยนะ daylight สวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ นี่ให้ดูว่ากุญแจ Smart Keyless ของเขานะ สีปังมากนะคะ สีน่ารักมากอะทุกคนนะคะ นี่ปลดล็อกนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างของเขามาดูกันในส่วนของล้อเลยนะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ล้อเดิมศูนย์เขาก็สวยอยู่แล้ว เขาเกิดมาสวยจริงๆนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะจ๊ะ กระจกด้านข้างค่ะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวด้วยค่ะ กันสาดพร้อมใช้งานนะคะ มือจับก็คือจะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูกันที่มุมด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังนะ คันนี้ก็ดีไซน์เป็นรถสี่ประตูนะคะ แบบเท่ๆเลยนะทุกคนนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ กดแช่นะคะที่ปุ่มนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเปิดท้ายได้นะคะ ให้ดูกัน เปิดมาดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ห้องสัมภาระของเขานะ สวยกริบไหมทุกคน สวยกริบๆมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส อยู่ด้านล่าง นี่ อ๋อ จะมีในส่วนของยางอะไหล่ทุกอย่างเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ มาดูกันสำหรับมุมด้านนี้บ้างนะคะ น้องมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมใช้งานนะทุกคนนะคะ เอาล่ะนะคะ มาดูกันต่อนะสำหรับที่นั่งของ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารเริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ ก็จะได้soft touch นะคะ สลับผ้าแบบนี้มาให้ ด้านหลังเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะเบาะพรมสลับผ้า layer สวยๆเลย โอเค let's go นะคะ มาขึ้นรถกันนะคะ ที่นั่งคนขับดูดีสวยกริบเลยอะดีไซน์นะคะ ดูจากมุมนี้นะทุกคน โอ้โหนะคะ ภายในกลิ่นใหม่สดชื่นมากนะคะ ทุกอย่างเป็นล็อกไฟฟ้านะคะ ออโต้ได้หมดเลยนะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยนะคะ มาขึ้นรถกันค่ะ โอเคนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ว้าว คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลนะคะ book service ทุกอย่างหน้าเล่มเรามีให้หมดแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะคะ Cruise Control อยู่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายได้เลยจ้านะคะ นี่ตรงกลางนะคะ มีปิดเสียงเอาไว้นะคะ <laughs> ปรับเสียงหน่อยอะทุกคนขอปิดเสียงก่อน
Say a command.
นะคะ นี่ก็จะมีแบบปรับเสียงขึ้นเสียงลงทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ได้แบบ control center ตรงนี้นะคะ ที่สามารถกด เป็นระบบนำทางเข็มทิศได้นะจ๊ะอ่าปิดเสียงให้ก่อนนะคะ
Cannot be controlled by
ปรับเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงเกียร์นะคะ
Always say,
ปรับแบบโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะคะ
go back, cancel,
ช่องเสียบสาย
say menu,
ยู เอสบี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ได้ด้วยนะคะ
help, or tutorial.
นี่นะคะ ปรับเสียงลงก่อนนะทุกคนนะคะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีเสียงนะคะควบคุมตรงนี้ให้นะคะ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้พร้อมใช้งาน ดีไซน์ปรับแอร์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ว้าว คันนี้นะ เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำสวยกริบจริงๆนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านเลยนะคะ และคันนี้เป็น Mazda สอง High Connect หนึ่งจุดสาม นะคะ เกียร์ออโต้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกับเราที่ เจ็ดพันสองร้อยสอง บาทเลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ ออกรถนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านจ้า